สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
แพรค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดเสื้อยืดผู้หญิงแขนยาวนะคะเป็นงาน ยู เอส เอ รถ อาร์ เค ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา สี่พัน บาทนะคะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นขออนุญาตประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าเท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทยั่วๆจ้า
ใช่แล้วค่ะลูกค้าค่ะตัวนี้นะคะเป็นเสื้อยืดผู้หญิงแขนยาวนะคะต้นทุน ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะลูกค้าสามารถนำไปทำราคาได้หลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวละ แปดสิบ นะคะ ตัวละ เก้าสิบ หรือว่าตัวละร้อยนะคะสองตัวร้อยลูกค้าก็สามารถทำได้นะคะ
อ่าห้าเก้าสองตัวร้อยก็ได้
ใช่ใช่ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าแต่ยังคงเป็นเนื้อผ้ายืดนะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆยืดทุกตัวนะลูกค้าจ๋ายืดทุกตัวแล้วก็เป็นแขนยาวนะลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าที่ใส่สบายนะเชื่อได้เลยถ้าขายวัยรุ่นค่ะลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่อยากนำเสนอเลยราคาถือว่าประหยัดมากค่ะลูกค้าจ๋า สี่พัน บาทเท่านั้นแล้วไซส์ก็บ้านเราค่ะลูกค้าจ๋าไซส์ส่วนมากเป็นประมาณไซส์ M ไซส์ L
ใช่ค่ะ
นะไซส์ของคนไทยทั่วๆไปนะคะ อ่ะโอนาวีค่ะโอนาวีจะเยอะๆนิดนึงนะลูกค้าจ๋าเพราะว่าหมวดนี้เป็นงานเมกาแต่ว่าเรื่อง
ใช่แล้วจ้ะ อ่า
Make in เรื่องแบรนด์แท้ไม่แท้ลูกค้าจ๋าอ่ะอันนี้เราไม่ได้อ่ะการันตีนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าแต่ว่าเรานำเข้าจากงานอ่ะต่างประเทศโดยตรงนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะเป็นแฟชั่นแบบนี้มีมานะคะลูกค้าค่ะแต่จะเน้นเป็นแขนยาวนะคะลูกค้าค่ะกระสอบนี้นะคะส่วนเรื่องไซส์จะมีคละคละมาเลยค่ะลูกค้าค่ะจะเป็น M L X L มีคละคละมาในกระสอบเลยนะคะ
ใช่ ค่ะคาทรงคาใสนั่นเองนะคะอ่ะตัวนี้ค่ะแบรนด์ตัวนี้ค่ะเป็นของ
ใช่ค่ะ
Forever ยี่สิบเอ็ด นะคะลูกค้าจ๋าอ่ะโอนาวีมีมา Forever ยี่สิบเอ็ด มีมานะคะลูกค้าจ๋าเป็นสไตล์ลายๆคล้ายๆกับอ่ะทรงแบบนี้ก็มีมาลูกค้าจ๋าถ้าเป็นผ้ายืดนะเราแนะนำให้ลูกค้านะลูกค้าจ๋าเอาไปซักเอาไปรีดเพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนนะคะหมวดนี้เป็นเกรด
อ่ะ
A ก็จริงค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าแนะนำให้เอาไปซักเอาไปรีดนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะต้องเอาไปซักไปรีดได้นะคะลูกค้าค่ะเพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้านะคะหรือว่าลูกค้าท่านใดที่จะนำอ่าขายเป็นงานผู้หญิงอยู่แล้วนะคะขายเป็นกางเกงอยู่แล้วเป็นกระโปรงอยู่แล้วสามารถนำตัวนี้ไปคละไปเสริมไปจับแมทกับสินค้าที่ลูกค้าขายอยู่แล้วได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะอะแก๊ปค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นแบรนด์ของแก๊ปนะคะสวยเลยอ่ะใหม่มากลูกค้าจ๋าดูค่ะ
เอ็กเพสค่ะ
ใหม่เลยแล้วก็เกรด A ด้วยนะลูกค้าจ๋ามีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดนะคะลูกค้าจ๋าที่ต้องเอาไปซักเอาไปรีดนะลูกค้าจ๋าอาจเจอบาง
ใช่จ้ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่จ้ะ
นะตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะ
เปื้อนดำเสียหายชำรุดนะคะลูกค้าจ๋าอาจเจอบ้างนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าค่ะอาจมีเจอบ้างนะคะลูกค้าค่ะแต่ว่าตัวนี้สุดคุ้มเลยนะคะลูกค้าค่ะเพราะว่าต้นทุนอยู่ที่ยี่สิบบาทนะคะลูกค้าค่ะขายงานผู้หญิงอยู่แล้วขายงานผู้ชายอยู่แล้วหรือจะเป็นพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่นะคะสามารถนำตัวนี้ ไปขายไปคละที่ร้านได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่ามีแฟชั่นหลากหลายเลยนะคะแล้วก็เป็นแขนยาวด้วยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ เป็นแขนยาวก็จริงแต่ว่าเนื้อผ้าของเขาไม่ได้หนานะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆ เป็นเสื้อยืดผู้หญิง เน้นเป็นงานแขนยาวนะลูกค้าจ๋าใส่ง่ายใส่สบายนะลูกค้าจ๋า สี่พัน บาทเท่านั้นเอาไปเลยคุณภาพเกรดเอรับกระสอบนี้ก็ได้รับเป็นกระสอบใหม่ก็ดีค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าเป็นลูกใหม่ก็ได้เอาไปลุ้นเองก็ได้นะลูกค้าจ๋าเรื่องทรงเรื่องไซส์เรื่องสไตล์ก็ประมาณนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าถูกใจโดนใจกระสอบนี้ก็ไม่ยากค่ะลูกค้าจ๋าจ่ายยอด
ใช่จ้ะ
สี่พัน บาทค่ะลูกค้าจ๋าค่าขนส่งสามารถจ่ายปลายทางได้เลยนะแต่ถ้าเป็น สี่สิบห้า กิโลนะลูกค้าจ๋าค่าขนส่งก็จะอยู่ในประมาณการ แปดสิบถึงสามร้อย บาทค่ะถ้าเป็นงาน
ใช่จ้ะ
ร้อย กิโลค่ะลูกค้าจ๋าค่าขนส่งก็จะอยู่ในราคาประมาณการ สี่ร้อยถึงหกร้อย บาทแต่ทางนี้ทางนั้นขึ้นอยู่กับอ่าของแต่ละจังหวัดค่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็อยู่อ่าแล้วแต่กับขนส่งด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะขนส่งของเรานะคะใช้เป็นขนส่งเอกชนนะคะลูกค้าค่ะลูกค้าอ่าบางขนส่งอาจจะส่งถึงหน้าบ้านและบางขนส่งอาจจะมีให้ลูกค้าไปรับเองนะคะเป็นอ่าประเภทพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลนะคะขนส่งอาจจะเข้าไม่ถึงลูกค้าอาจจะต้องเข้ามาออกมารับเองนิดหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะบันนาน่าจ้าแก๊ปมีบันนาน่ามาโอนาวีมีนะคะลูกค้าจ๋าแบรนด์จะเยอะๆนิดหนึ่งนะลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อยืดแขนยาวก็จริงนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเรื่องแฟชั่นของเขาคะนะคะลายลงลายริ้วเป็นสีพื้น
จ้ะ อ่า ใช่จ้ะ
คะมาหมดเลยค่ะลูกค้าจ๋าอาจจะเป็นสไตล์มีฮูดแบบนี้ติดมาบ้างแต่ยังคงเป็นยืดนะลูกค้าจ๋าสีดำสีลายจงลายจุดลายตั้งลายนอนมีมาหมดค่ะแต่ยังคงเป็นเนื้อยืดค่ะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆเน้นเป็นผ้ายืดนั่นเองนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับเรื่องแบรนด์ที่เราเจอเจอเป็นแบรนด์อะไรไปนะคะ
อ่ามีเอ็กเพรสค่ะ
แก๊ป มีเอ็กเพส
ใช่ค่ะ
มีเป็นของโอนาวีนะคะมีเป็นของอะไรอีกนะคะ
อ่า โอ้ยหลากหลายค่ะพี่แอลค่ะใช่จ้ะ
อุ้ยเยอะนะ แบรนด์ถือว่าหลากหลายค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเรื่องแท้ไม่แท้เราไม่ได้การันตีขึ้นอยู่กับลูกค้าดูเป็นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะสไตล์แฟชั่นก็จะมีหลากหลายเลยนะคะอาจจะมีเป็น crop บ้างเป็นตัวยาวบ้างมีคาคะมานะคะลูกค้าค่ะอาจจะมีเป็นคอวีคอกลมหรือว่าจะเป็นคอโปโลบางตัวเป็นมี hood มีมานะคะ
ใช่ค่ะสารพัดคอนะลูกค้าจ๋าคอกลมคอวีคอปาดคอโปโล
ใช่จ้ะ ค่อนข้างหลากหลายเลย
มีมาหมดแต่ยังคงเป็นแขนยาวนะคะลูกค้าจ๋าแขนยาวถ้าลูกค้าแบบว่าบางท่านอาจจะเป็นคล้ายๆกับสี่ห้าส่วนก็ได้นะลูกค้าจ๋าแต่ส่วนมากก็เน้นเป็นงานแขนยาวนะคะ
ใช่จ้ะ
ป้าดบอกได้คำเดียวอะแก๊ปอีกสักตัวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แก๊ปอีกสักตัวค่ะ ตัวนี้เป็นของแก๊ปค่ะลูกค้าจ๋าแก๊ปสีดำมาเลยลูกค้าจ๋าจะดำก็ได้จะแดงก็ดีหรือจะเป็นมัดย้อมก็ดีค่ะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆเน้นหลากหลายนะลูกค้าจ๋าเน้นหลากหลายนะแล้วก็เน้นเป็นเสื้อยืดแขนยาวผู้หญิงอ่ะคุณผู้ชายบางท่านอยากใส่ก็สามารถใส่ด้วยกันได้นะคะ
อ่า ใช่จ้ะ ใช่ค่ะลูกค้าค่ะผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายก็สามารถใส่ได้นะคะแค่ว่าอ่าเรื่องไซส์นะคะสามารถใส่ได้แค่นั้นนะคะลูกค้าค่ะตัวนี้ก็สามารถใส่ได้ทุกช่วงอายุวัยเลยนะคะจะเป็นน้องหนูตัวเล็กๆนะคะหรือว่าจะเป็นอ่าวัยนักเรียนนักศึกษานะคะวัยทำงานวัยแม่บ้านนะคะสามารถใส่ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วเป็นแบบว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นผ้าหนามาก
ใช่แล้วจ้ะ
นะลูกค้าจ๋าเป็นยืดแขนยาวทั่วๆไปนะคะลูกค้าจ๋าเป็นแบบว่าเนื้อผ้าใส่สบายนะคะสำหรับหมวดนี้นะลูกค้าจ๋าอ่ะซื้อครบ สองหมื่น ค่ะลูกค้าจ๋าเพื่อจะได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาท แล้วก็ได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราด้วย สิทธิของสมาชิกกับบริษัทบัคของเราค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแล้วเป็นเลยนะ ไม่มีวันหมดอายุค่ะลูกค้าจ๋าเป็นตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้ว ทุกวันทุกวันนี้ก็ยังเป็น
ใช่ค่ะ
แค่ลูกค้าแจ้งชื่อกับเบอร์ให้ถูกนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะไม่มีวันหมดอายุเลยนะคะลูกค้าค่ะแล้วว่าลูกค้าอาจจะถามนะคะว่าอ่าสมาชิกบางอาจจะต้องซื้อครั้งเดียวบินเดียวเลยหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะคะลูกค้าค่ะเพราะว่าตัวนี้นะคะลูกค้าสามารถสะสมยอดภายในเดือนเดียวกันให้ครบสองหมื่นได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะอุ้ยตัวนี้สวยค่ะลายสวยมากลูกค้าจ๋าบางตัวเหมือนที่แจ้งนะขายห้าเก้า เจ็ดเก้าหรือว่าจะขายตัวละเก้าเก้าอย่างได้นะคะลูกค้าจ๋าแต่ทางนี้ทางนั้นนะลูกค้าจ๋าแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าค่ะ
อ่ะคุ้มๆยั่วๆกันไปเลยนะคะเทค่ะสะบัดต่อนิดนึงค่ะคือตอนนี้เราแทบจะไม่อยากไปเลยค่ะลูกค้าจ๋าดูแค่ความสวยนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องแฟชั่นของเขาแล้วเป็นไซส์ที่บ้านเราด้วยนะลูกค้าจ๋าไซส์บ้านเราเลยไซส์ M ไซส์
ใช่ค่ะ
L นะลูกค้าจ๋าไซส์พอดีพองามอาจจะมี S มาบ้างอาจจะมี M มาบ้างนะลูกค้าจ๋าค้าค้าเขากันมานะคะ
จ้ะ ใช่แล้วค่ะ
เอาเฮงหรือเฮงงามอุ้ยสวยค่ะ อันนี้เป็นสวยเลยเป็นรูปแบบว่าอะไรนะคะ
อ่า หอไอเฟลค่ะ
โอ้โหไอเฟลค่ะ
ใช่จ้ะ
อ๋อไอเฟลก็มานะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าเป็นเรื่องแบรนด์ถือว่าเยอะนะเดี๋ยวอ่าถ้าเป็นเรื่องแบรนด์เดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าบางตัวจะเป็นแบรนด์นะลูกค้าจ๋าเราไม่ได้ดูให้เลยคือเราลื้อค่อนข้างเร็วนิดนึงขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าค่ะบางตัวอาจจะเป็นอ่าเป็นแบรนด์ทางโซนบ้านเขานะคะเพราะมันเป็นงาน ยู เอส เอ นะคะทางเราอาจจะแบบไม่อาจจะไม่รู้จักอาจจะพาเรื่องแบรนด์ไปตรงนี้ต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะอะไรลายแบบนี้มีมาอันนี้อู้ลายอะไรคะนี่ สวยอ่ะ อันนี้สวยค่ะลายสไตล์แบบนี้ก็มีนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นสีพื้นนะคะลายเรียบๆก็มานะคะหรือว่าจะเป็นลายดงลายดอกนะคะลูกค้าจ๋าลายจงลายจุดก็มีมา
อ่า
สี่พัน เท่านั้นค่ะสำห หรับกระสอบนี้สำหรับรหัสนี้ค่ะ อยากได้ส่วนลดที่เพิ่มเติม ที่ต้นทุนซอฟลงกว่านี้ก็ไม่ยากค่ะลูกค้าจ๋าซื้อครบ สองหมื่น ได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาท ซื้อ สิบ กระสอบเพื่อจะได้ส่วนลดทุกลูก แต่ก็ไม่ยากนะลูกค้าจ๋าง่ายๆนะคะอยากได้ส่วนลดที่ไม่เหมือนคนอื่น
จ้ะ
แนะนำค่ะลูกค้าจ๋าสิบ กระสอบเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าเพื่อจะได้ลดทุกลูกนะคะ
โอนาวีค่ะ ใช่แล้วจ้ะ
อ่ะอันนี้เราก็ประมาณการนะคะ ส่วนที่เหลือยังไง เดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ ทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้เป็นเสื้อยืดผู้หญิงแขนยาวนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อตงานญี่ปุ่นไหมคะ
อ่า ยู เอส เอ ค่ะล็อตอาร์
ยู เอส เอ ล็อตอาร์เค
เค
นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สี่พัน บาทค่ะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ชิ้นนะคะ ตกต้นทุนต่อชิ้นขออนุญาตประมาณการนะคะ สิบแปด บาทค่ะ
ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเราได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาที่บริษัทได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นเลยค่ะ ฝากติดตามในหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง YouTube นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ